พลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าต้องยกนิ้วให้ทีมนักวิจัย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่ล่าสุดค่ะได้คิดค้นนวัตกรรมการอบไม้ปาล์มให้แห้งเร็วไม่แตกไม่ยุบตัวสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกล่าสุดนะคะก็เตรียมที่จะจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาในสามประเทศแล้วด้วยค่ะ มาแล้วค่ะต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะวิธีการอบไม้ปาล์มให้แห้งอย่างรวดเร็วไม่แตกไม่ยุบตัวเรียกว่า pre-treatment คิดค้นโดยทีมนักวิจัยของศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ เราไปเจอรองศาสตราจารย์ดรนิรันดร์มาแทนนะคะเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพ อาจารย์ก็เล่าถึงที่มาของงานประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะว่าเนื่องจากปาล์มน้ำมันเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของไทยมีพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่ในภาคใต้นะคะก็คิดเป็นร้อยละสี่ของพื้นที่ปลูกทั่วโลกโดยท่านอาจารย์นิรันดรนะคะก็บอกด้วยนะคะว่าในแต่ละปีประเทศไทยค่ะก็จะมีต้นปาล์มน้ำมันอายุมากที่ต้องกำจัดทิ้งสูงถึงสี่ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นมูลค่าไม้แปรรูปอบแห้งเบื้องต้นประมาณ สามหมื่น ล้านบาทต่อปีถ้าใช้วิธีการแปรรูปอบแห้งไม้นี่นะคะที่ใช้ตามโรงงานอุตสาหกรรมไม้ปาล์มน้ำมันก็จะเกิดความเสียหายยุบตัวอย่างรุนแรงระหว่างการอบ อีกทั้งใช้ระยะเวลาแล้วก็พลังงานการอบสูงทำให้ไม่คุ้มทุน ทีนี้ทีมนักวิจัยของทางศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพนะคะก็ได้ศึกษาวิธีการอบแล้วก็การใช้ประโยชน์ไม้ปาล์มน้ำมันในรูปแบบใหม่แบบครบวงจรอย่างที่บอกไปก็คือ pre-treatment นี่แหละค่ะก็นับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีให้บรรเทาลงได้ เทคนิคนี้นะคะยังนำไปใช้ได้กับลำต้นไม้สายพันธุ์ปาล์มชนิดอื่นๆแล้วก็ผนวกเข้ากับกระบวนการผลิตไม้ยางพาราในโรงงานได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดรนิรันดรมาแทนนะคะยังบอกว่าตอนนี้ค่ะก็ได้ยื่นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาแล้วในสามประเทศนะคะได้แก่ไทยมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็ยินดีนะคะที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบริษัทบุคคลทั่วไปรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้นำไปขยายผลให้เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดของอุตสาหกรรมใหม่จากเศษชีวมวลต้นปาล์มน้ำมันในวงกว้างต่อไปใครสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามผ่านทางช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์นะคะหรือใครสะดวกทาง Facebook ก็ search ไปได้เลยนะคะว่าศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพนะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ